ดูค่ะสาหร่าย สาหร่ายนะ คะ
Pas fait la soupe maintenant.
อุ้ยปลาเฟเมงหนาว สาหร่ายค่ะนะคะ
Genau.
สาหร่ายนก นี่ ค่ะ
Tu dois parler bientôt à l'Éder.
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นเครื่องบินแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ กลับมาเดี๋ยวจะนั่งเครื่องบินนะคะ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ เดี๋ยวจะนั่งเครื่องบินนะคะ ท่องเที่ยวค่ะนะคะ เนาะเดี๋ยวพานั่งเครื่องบินนะคะ ค่ะ สวยงามค่ะนะคะ สวยงามมาก มีนะคะ มีหอยแมงภู่นะคะ หอยแมงภู่แล้วก็ กุ้งตัวเล็กๆค่ะนะคะ ตัวเล็กๆนะคะ กุ้งตัวเล็กๆลอยอยู่ในแม่น้ำนะคะ ทะเลค่ะ ทะเลนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ถ้าใครอยากกินหอยก็ ลงเก็บหอยได้เลยนะคะ มันไม่ลึกนะคะ เก็บหอยได้เลยเนาะ นี่ค่ะ กัสเปซี่ก็เยอะเหมือนกันเนี่ยค่ะ นี่น้ำมันน้ำมันลงนะคะ น้ำมันขึ้นมันก็จะท่วมสาหร่ายพวกนี้ค่ะ แต่ตอนนี้น้ำลงค่ะ มันจะขึ้นขึ้นลงลงเป็นช่วงๆของมันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สาหร่ายอยู่ทะเลเนี่ยมันอร่อยนะคะ <laughs> มันอร่อยโดยอัตโนมัตินะคะ เพราะว่ามันเหมือนเราอ่าหมักเกลือนะคะ เนื้อแดดเดียวนะคะนะคะ เหมือนเราทำปลาเกลืออะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> นางลองเคี้ยวดูนะ ก็อร่อยนะคะสาหร่าย สาหร่ายอยู่ทะเล แล้วก็มีเมล็ดนะคะ เคี้ยวดังกอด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 